อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่3 มันมี4
ค่ะ
5 6 7 8 เขาไปนัดกันพูดมาหรอถ้าการเป็นเพื่อนกัน
เออ
ยกหูโทร
อืม
หรือณตอนนั้น ไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนก็เลยไม่ได้โทรหา
อืม
ผมเก็บเรื่องนี้มาไม่ได้อยากทำร้ายใคร
อืม
ไม่ได้อยากทำร้ายทั้งเพื่อน
อืม
หรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผมไม่ได้อยากทำร้ายแต่อยากให้รู้ว่า ปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนาย
อืม
เมื่อคนพูดไม่จำหรอก
ค่ะ
คนพูดไม่จำหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ แต่ในสิ่งที่เขาพูด คนฟังมันจำ
อืม
สมมุติว่า มีคนขายหมูกรอบแล้วไม่อร่อย
อืม
เราควรจะโทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยมันอร่อยเว้ยของอาร์ตมันอร่อยนะ
อืม อืม
ไม่ใช่รอให้เขาโทรมาถามว่าเฮ้ยหมูกรอบอาร์ตอร่อยปะวะ
อืม
มันเป็นการแก้ตัวให้เขาในถ้าเกิดเราคิดว่าอะไร มันพูดในสิ่งที่ ไม่รู้จริง
เออ
มันไม่ควรจะแบบรอเฮ้ยโทรมามันมีเพจปลอมหรือเปล่าไม่ควร
เออ
อันนี้คือมารยาททางสังคมเฉยๆ
แล้ว เรื่อง10 กว่าปีที่พี่อาร์ตเจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมฮะ
ไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ทางสัญญาชาวเน็ตต่างๆที่โยงไปหาอ่ะผมพูดในรายการหนึ่งว่ารายการพี่วูดดี้แล้วกันผมพูดออกชื่อหน่อยว่าเป็นที่ทำงานเก่า
อืม เออ
ผมเลี่ยงคำว่าช่อง3เพราะผมยังเคารพ
อืม อืม
และรักช่อง3อยู่ผมยังพูดตลอดว่า
อืม
ไม่มีช่อง3ไม่มีอาร์ตพศุตม์
อ่า
ไม่มีพี่กอบสุขไม่มีอาร์ตพศุตม์
ฮะ
ผมก็ยังรักและเคารพผู้ใหญ่ช่อง3อยู่อย่าเข้าใจผิดอย่าว่าเขา
อืมอืม
อาจจะผู้ใหญ่อาจจะรับสารมาจาก พนักงานบางคน
อืม
หรือศิลปินบางคนแค่นั้น
อืมอืม อืม
ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่มีสมรรถภาพทางการแสดงที่พอจะรับงานณตรงนั้นได้
ค่ะ
และวันที่ผมออกผมก็บอกว่า ผมขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอก
อืม
ณทุกวันนี้ผมออกมา5 ปี
ค่ะ
ผมว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าเด็กที่มาจากช่อง3ไม่เคยโดนว่าเรื่องการทำงาน
อืม
ไม่เคยโดนว่าเรื่องการมาสาย วันที่ช่อง3เรียกผมกลับไปทำงาน
อืม
แล้วผมออกมาหาประสบการณ์ให้แล้ว
อืมแล้วเรื่องที่พี่ก้องเขาพูดนะฮะเอาใช้คำว่าสารภาพไปที่พี่ก้องเขาบอกว่าเขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องสัญญาว่ายังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรอ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เรื่องนี้มันคาใจเราไหมฮะ
ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกัน ยกหูโทร
อืม
หรือณตอนนั้น ไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนก็เลยไม่ได้โทรหา
อืม
มันต้องคิดทั้งสองแง่
อืม
มันต้องคิดทั้งสองแง่นะ
ค่ะ
ไอ้ต้องบอกคิดทั้งสองแง่ทำไมถึงไม่โทรหาเอ๊ะหรือได้ยินมาเอ้าบอกเป็นเพื่อนกันเอ๊ะแล้วทำไมไม่โทรแต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกอย่างนี้ครับ
อ่า
อยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกันผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะผมบอกว่าไม่ได้เป็นใครนะ ผมให้อภัย
อืม
คือตอนนี้ สวดมนต์ภาวนาแล้วอะให้อภัยแต่แค่ อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพศุตม์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราแล้วเราไม่ได้ยิน
อืม
ผมเก็บเรื่องนี้มาไม่ได้อยากทำร้ายใคร
อืม
ไม่ได้อยากทำร้ายทั้งเพื่อน
อืม
หรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผมไม่ได้อยากทำร้ายแต่อยากให้รู้ว่า ปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนาย
อืม
เมื่อคนพูดไม่จำหรอก
ค่ะ
คนพูดไม่จำหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ แต่ในสิ่งที่เขาพูด คนฟังมันจำ
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สาม
ค่ะ
มันมี4 5 6 7 8
เออ
เขาไปนัดกันพูดมาหรอ
เออ
นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอก
อ่า
คนที่พูดถึงผม
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่
ว่าเป็นใคร แต่เมื่อกี้ อืม
ให้อภัยให้อภัยแล้วก็
อืม
อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกอย่างที่บอกว่าถ้าเขายอมรับตรงนี้
อืมอืม
ก็ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
อืมอืมอืม
ก็อย่าฟังแล้วก็อย่า ไป
พูดต่อ
ใส่สีใส่ไข่
อืมอืม
นึกออกไหมก็ควรมีมารยาททางสังคมคือฟังแล้วก็โอเค
เออ ค่ะ
ฟังแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนกันถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็
เออ
ฟังแล้วก็โทรหาสิ
อืม
ไม่ต้องรอปล่อยให้มันผ่านมาแล้วก็เอ๊ะใช่เปล่านะไม่งั้นเรื่องไม่จริง
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องจริงทันทีสำหรับคนที่ฟัง
ค่ะ อืม
ไม่อยากให้เป็นเรื่องไม่จริงก็อย่าพูดอย่าพูดต่อหรืออย่าใส่สีใส่ไข่จริงๆมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่3ตอนนี้บุคคลที่3เขาก็อย่างที่บอกผมรู้แหละ
อืม อืม
ว่าหมายถึงใครตอนนี้บุคคลที่3เขาก็บวชไปแล้ว
อ๋อ
บวชแล้ววันที่บอกว่าตอนนี้เขาก็ รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเขาก็คงอะไรดีอะ
อืม
คงเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเราและเขา
อืม
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นเหยื่อนะ
ค่ะ
ทั้งเขาและเราทั้งเขาและเราทั้งเขาและเรานึกออกไหม
อืม
แต่มันไม่ได้มีแค่บุคคลที่3หรือ3มันมี4 5 6 7
อืม
ซึ่งมาพูดให้เราฟัง
อืม
แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้บอกเป็นเขาอยู่ดีนะยังไม่ได้บอกนะ
เออโอเคโอเค
โอเคนะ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 
พี่อาร์ตแล้ววันนี้คืออย่างการให้สัมภาษณ์พี่ก้องวันนั้นคือเขาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนแล้วสำหรับพี่อาร์ตอะค่ะพี่ก้องนี่คือตอนนี้วันนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะ
จ้ะ ครับ ผมเพื่อนผมเยอะนะ
อืม
เพื่อนผมเยอะนะ
หมายถึงมีหลายประเภท
มีหลายประเภท อยากไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้กินเหล้าแล้วเมาหาเรื่อง ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวแต่ถ้าเกิดคนนี้กิน เหล้าแล้วสนุกเฮฮาอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
ประมาณนั้น
แล้วพี่ก้องนี่ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะ
ก็ เพื่อน
อ่า
ก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อน
<laughs> โอเค
เพื่อนสูงเนาะเพื่อนสูงเป็นเพื่อนประเภทไหนกับเราไหม
ฮะ ไม่โทรหามา13 ปีแล้วมั้ง
ปี
นั่นน่ะสิงงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไงไม่เข้าใจ
เออเออเออ
ครับ
หลังจากนี้สามารถเจอกันได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วว่า อโหสิให้คนที่พูดถึงผม
อืม
อโหแต่ อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกนะ
อืม
มันไม่ดี
อืม
เขาเรียกหน้าต่างมีหูประตูมีปากทุกคนใช่ไหมผมพูดผิดวะเนี่ย
อ่ะ นั่นแหละมีหูประตูมีช่อง
ถูกไหม หน้าต่างมีหูสัมผัสสำนวนไหนวะเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่หลังแล้วก็มีหลังจากที่พี่ก้องให้สัมภาษณ์เนาะเราก็จะมีการ
จ้ะ
โพสต์
โพสต์
อืม
ข้อความอย่าแถ
ก็ไม่หรอกมันเห็นในเวลาใครทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมจังหวะมันพอดี
ชอบโยนให้
แต่
เนาะ
เรา
จังหวะมันพอดี
ไม่พอดีอ่านเห็นพอดี
อ๋อ
อ่านเห็นพอดีฮะก็เลยแบบเอ๊ะ
เออ
ปกติชวนไปไหนมาไหนก็แบบ อยากไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากไปออกกำลังกายชวนไปออกกำลังกายไม่ว่างติดงาน
เออ อืม
แต่กินหมูกรอบได้
อ่า
ไม่อ้วนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้
เออ
ไป
ไม่ได้แซะใครจะแซะแซะที่ไหนไม่มี
เออ
เนาะ
พี่กอบสุขยกไว้บนพานฮะ
เออ
ไม่ยุ่งดราม่าใดๆทั้งสิ้นฮะ
เออ
พี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบสุขจะไม่ยุ่ง
คือพี่กอบไม่ยุ่ง
เออ
จะไม่ยุ่งเลยว่าเขายังไงเป็นอะไรมีแต่ตักเตือนให้เราทำตัวดี
อืม อืม
แล้วอย่าทำตัวให้เหมือนตอนที่เขาสอนได้เล่นอยู่กับเขา
อืม อ่า
แกออกมาจากช่องแกก็ควรทำตัวดีก็ถึงบอกไงว่าผมตอนนี้ผมออกมาฝึกวิทยายุทธละ
เออ อืม
รอวันที่ ช่องเห็นสมรรถภาพ
อืม
การแสดงของผม
อืม
อยากกลับไปเล่นนะฮะ
ฮะ
อยากกลับไปเล่นแต่ถ้ายังเห็นว่าผมดีไม่พอเดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นไปอีก
อืมแต่หมายความว่าพี่อาร์ตกับทางช่องเองก็คือ
ค่ะพี่
ไม่ได้ผิดใจครับไม่ได้ผิดใจแต่แค่วันนั้นเราพูดด้วยความอัดอั้นของเด็กคนหนึ่ง
มันมีคอนฟ lict อะไรกันไหมฮะ อืม
ที่ เราอยากเล่นบทนี้
อืม
แต่มันไม่เคยได้เล่นแค่นั้นเองเราก็เลยแบบ
อ่า
เฮ้ยเราว่าเรามีของพอสมควรแค่นั้นเองอย่าว่าผู้ใหญ่ยังรักและเคารพเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าแค่ไม่ได้ไปหา
เออ ฮะ
แค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังเห็นตลอดเวลาว่าผมจะไม่เคยว่าช่องใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม
วันนั้นแค่พูดที่ออกไปในรายการพูดแค่ว่า อยากให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพศุตม์
อืม
ไม่ได้พูดถึงแล้วอาร์ตจะไม่รู้
อืม
อาร์ตก็มีเพื่อนเยอะ
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อน
อืม
แค่นั้นเอง
พี่อาร์ต ค่ะพี่อาร์ตเรื่องนี้พี่อาร์ตจะให้มันจบยังไงคะ
จบแล้วครับผมบอกแล้วอโหสิกรรมให้
อืม
อืมเอาเลย
อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่าก่อกรรมกันอีกละกันแค่นั้นเองกลับไม่ได้กับผมนะ
ฮะ อืม
กับทุกคน กับทุกคนเลยอย่าทำแบบนี้อีก
อืม
เราก็เห็นแบบ เพื่อนเราละกันยังไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่าใช้ความสนิทคอมเมนต์ไป อะไรคนอื่นเขา
อืม
นึกออกไหมให้เกียรติเขานิดนึง
อืม
ให้นิดนึงหรือว่าจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คุ้นๆนะฮะ เหตุการณ์คุ้น
ไม่เราอันนี้เราเห็นข่าวเราก็เลยเตือน
ๆอ๋อ
ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
อ่ะ
ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อนร่วมวงการ
เพื่อนร่วมวงการคนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ฮะ เออ
นะอย่าลืมไปอุดหนุนหมูกรอบนะฮะ
เออแล้วต้องซื้ออะไรอีกไหมฮะ
ดร.จิว33หลอด 990ตอนนี้สั่งตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยนะฮะโอเค
เออ
หมดแล้ว
โอเค
โอเค
โอเค